เกี่ยวกับหัวข้อวันนี้นะครับที่คนเข้ามาถามกับเราเยอะแยะนะครับในคอมเมนต์เพจนะครับหรือว่า ใน YouTube เนาะ ก็ผมสงสัยจังเลยนะครับว่าทำไมคนยังเข้าไปเล่นใน เว็บพนันออนไลน์กันอีกนะทั้งทั้งที่รู้ว่ามีเคสตัวอย่างมากมายนะครับว่า เขาได้โกงเงินเรานะมีหลายรูปแบบนะครับที่เขาจะโกงเรา ก็จริงๆแล้วมีเคสตัวอย่างเยอะแยะมากมายนะครับที่ผมทำคลิปก่อนไปหน้านี้นะใน ทาง YouTube นะหรือทางเพจนะครับก็ ลองคลิกเข้าไปดูใน playlist ได้นะครับเว็บพนันออนไลน์นะผมทำหลายแนวนะครับช่องนี้นะ ก็อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าทำไมนะ การที่ เราหวังน้ำบ่อหน้านะ แล้วตกเป็นเหยื่อของทางเว็บพนันออนไลน์เนี่ยพวกเกมออนไลน์เนี่ย มันถึงเยอะเหลือเกินนะครับ บ้านเราเนาะ พูดคุยกันได้นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรมากเลยนะครับในการในการที่เขาเอามาหลอกล่อเรานะ ก็คือเงินตัวเดียวนั่นเองครับ เคสแรกเลยนะครับสำหรับคนที่ อ่า ไม่ได้เล่นเอง ไม่ได้เล่นเองแล้วก็มีคนมา รับปั่นให้ รับปั่นให้ปั่นบาคาร่าปั่นเกมอะไรต่างๆให้นะครับ ผมสงสัยเหลือเกินนะครับผมสงสัยเหลือเกินนะครับว่า เขาจะมาปั่นให้เราทำไมนะครับ ถ้าเขาไม่ได้เปอร์เซ็นต์ จริงไหม เขามาปั่นให้เราทำไมถ้าเขาไม่ได้เปอร์เซ็นต์จากทางเว็บเว็บนั้นนะครับ ถ้าให้คุณคิดแค่นั้นนะครับเขาจะมาเสียปั่นเวลา ปั่นให้เราทำไมทำไมเขาไม่เล่นเอง หนึ่งเลยนะครับเขาทำไมเขาไม่เล่นเอง สองเลยนะครับ เขาจะเขาจะมาได้อะไรจากเรา ใช่ไหมครับมันต้องมีผลประโยชน์ แล้วพอปั่นเสร็จ ปั่นเสร็จเขาไปกดรับโบนัสการกดรับโบนัสคือมันต้องทำยอด turn ให้ครบอยู่แล้วนะครับมันต้องทำยอด turn ให้ครบอยู่แล้วนะครับ พอคุณกด แจ้งถอนไปนะครับคุณกดกดแยกแจ้งถอนไป แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับมันติด turn พอมันติด turn ปุ๊บ รูปแบบนี้มันจะเป็นรูปแบบเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ก็คือ ให้คุณโอนเงินไปนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้เนาะ จริงๆอ่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันไม่สมควรที่ต้องโอนนะแต่ว่า ยอดเงินมันติดอยู่ประมาณสัก สมมุตินะครับสามหมื่น ยอดเงินติดไปสักสามหมื่นแต่เขาให้คุณโอนไปสักประมาณสักหมื่นหนึ่ง เห็นไหมครับเขาเอาเงินจริงอ่ะที่มีค่าน้อยกว่าเงินในอากาศสามหมื่นอ่ะ มาหลอกคุณ แต่คุณก็อยากได้ของเขาไง ถ้าเป็นสมัยก่อนเลยที่มีออกตาม คดีเด็ดอะไรอย่างนี้ก็คือเหมือนเขา เอาทองห้าบาททองปลอม ใช่ไหมเจอทองปลอมห้าบาท ยืนอยู่ใกล้ๆคุณที่คุณใส่ทองจริงหนึ่งบาท เขาบอกว่ามาแลกกัน เขาน้อยกว่าเอาทองจริงคุณไปบาทหนึ่ง เอาทองปลอมห้าบาทให้คุณ เนี่ย แบบเนี้ยเหมือนกันเลยครับ เอาเงินในอากาศมาหลอกเงินจริงเอาเงินเยอะมาหลอกเงินน้อย ประมาณนั้นแต่มันไม่มีอะไรที่มาได้มาฟรีหรอกครับ ทุกอย่างมันต้องมี แลกมาจากประสบการณ์แล้วกันแลกมาจากประสบการณ์แล้วกันแล้วก็มีอีกเคสหนึ่ง เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆคือ เล่นได้ ปกติแล้ว เวลาถอนน่ะ ถอนน้อยอ่ะไม่ถึงหมื่นนะถอนไวแต่พอแตกเยอะสามสี่หมื่น ได้ช้าผมก็บอกว่าเขาก็รู้นะครับคนที่เล่น ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ ก็ จริงๆเคสนี้ก็ทำใจครับต้องทำใจครึ่งหนึ่ง คือถ้าคุณเข้าไปเล่นในเว็บการพนันออนไลน์แล้วอ่ะคุณต้องทำใจเลยนะครับครึ่งหนึ่งที่คุณจะจะไม่ได้เงินอ่ะ จะไม่ได้เงินจากเขาเลยอ่ะ ก็คือเหมือนเสี่ยงแหละครับ หมดมาเยอะแล้วครับกับคำพูดพวกนี้ถามว่าผมมีประสบการณ์เยอะไหมจริงๆผมมีประสบการณ์ไม่เยอะแต่คนรอบตัวผมเป็นเยอะ ผมเล่นผม ผมเล่นแล้วอ่ะเราเสียเรารู้เลยว่าเราไม่ไม่ได้จากเขาแน่นอนอ่ะ คือมีคนบอกว่าเล่นต้องใช้สติ หัวร้อนคือต้องหยุดใช่ไหม แต่มันพอมันเสียแล้วมันหยุดไม่ได้หรอกครับสำหรับคนหัวร้อนอ่ะเชื่อผมสิหยุดยาก ผมว่าไม่เล่นดีกว่า มันมีหลายแบบเลยครับ กลตอนนี้ ถามว่า เราสามารถเอาเงินเขาได้ไหมก็อย่างที่บอกอ่ะมันต้องคุมอ่ะคุม สังเกตไหมล่ะเมื่อก่อนมีคนนำเล่นอ่ะทำไมเขา เขาถึงไอ้นี่คุณ คนนำเล่นเขาถึงบอกห้ามห้ามเล่นเกินสามไม้อะไรประมาณเนี้ยวันละสามร้อยอะไรประมาณเนี้ย อ่า ก็ถ้าเล่นเกินนั้นมันก็เริ่มอารมณ์เสียเริ่มหัวร้อนแล้วไงถ้าเสียเกินสามไม้ติดให้เลิกเล่นอะไรเงี้ยถามว่าเขาแนะนำดีไหมเขาก็แนะนำดีคนนำเล่นน่ะ แต่ว่า แต่ว่าไม่มีใครทำได้หรอกครับ ไม่มีใครทำได้หรอกยาก ไม่เล่นแต่ดีที่สุดครับ แล้วมันมีโปรมีอะไรมาหลอกล่อเรานะมันมีคนล่าโปรก็มีครับคนล่าโปรล่าโบนัสอะไรเงี้ย เวลาคุณเล่นนะมือใหม่นะผมแนะนำนะ แนะนำนะครับว่า ว่าคุณอ่านกฎระเบียบให้ดีก่อนนะครับแต่จริงๆอ่ะ ไม่เล่นดีที่สุด ของพวกนี้มันไม่เล่นดีที่สุดครับ หาเงินทางอื่นดีกว่าครับมันไม่มีเงินอะไรได้มาง่ายๆนะครับถามว่าตอนนี้ขายของหรือว่าทำอะไรมันก็ยากลำบากใช่ไหมแต่คือมันก็ต้องทนนะครับ มันก็ต้องทนเพราะว่าการที่เราจะได้เงินมาง่ายๆมันมันไม่มีแต่ว่าถ้าคุณเล่นเป็นมองเป็นเกม รูปแบบเกมแบบสนุกสนุกนะ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเกี่ยวกับการพวกเล่นเว็บพนันออนไลน์เนี่ย คุณก็เล่นไปเถอะ แต่ถ้าคิดว่าจะเอาเงินเอาอะไรอะอย่าเล่นเลยดีกว่าครับ เสียเปล่าๆเพราะคุณเล่นยังไงมันก็ ไม่ชนะเขาหรอก คนติดต่อมาให้ผมมารีวิวเกมรีวิวเว็บเกี่ยวกับพวกนี้ เยอะแยะมากมายเลยผมไม่รับเพราะผมบอกแล้วว่าช่องผมมันเป็นช่องเกี่ยวกับแบบว่า ต่อต้านการพนันนะ อะไรประมาณนี้ มันก็ เงินทั้งนั้นนะครับมาล่อหน้าล่อตาผมยังไม่รับเลยครับ แค่แปะลิงก์เฉยๆยังหลายบาทแล้วครับ แล้วคนที่รับจ้างปั่นบาคาร่าเขาจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ ในการที่คุณเล่นเสีย เขาจะได้เปอร์เซ็นต์จากการที่คุณเล่นเสียนะ ไม่ใช่ได้จากการที่คุณเล่นได้นะครับ อีกอย่างหนึ่ง เว็บปกติเลย แต่เวลาถอนนะที่มันถอนไม่ได้เพราะ เขาจะเลือกให้ดีกว่าเอาง่ายๆคุณว่าเขาล็อกไม่ได้นะคุณว่าเขาล็อกไม่ได้ แล้วทำไม ว่าคุณเขาว่าเขาล็อกยูทไม่ได้นะแล้วทำไมเวลาเวลาเขาเขาจะให้คุณถอนอะ เขาถึงให้คุณถอนไม่ได้ล่ะ ล็อกไม่ให้คุณถอนล็อกล็อกไม่ให้คุณเข้าระบบอะ เวลาแจ้งถอนไปแล้วอะ จริงป่ะ เขารู้หมดเลยครับเขารู้ยัน ไอ พี เครื่องคุณอะว่าคุณเล่นสองเครื่องอะตอนเนี้ย เล่นสองเครื่องตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วนะครับเปิดหน้าจอสองเครื่องเนี่ยตอนนี้เล่นไม่ได้แล้ว คุณจะไปลักไก่เขาเล่นเปิดหน้าจอสองเครื่อง อ่าเว็บเดียวกันสองจออย่างเงี้ย เวลาถอนเขาก็หาว่าคุณเล่น เล่นผิดกติกาแล้ว แต่ว่าถ้าคุณ คุณจะใช้เป็นสองยูทอ่าสองยูท ใช่สองเครื่องอันนี้โอเค เขาอาจจะไม่รู้สมัคร สมัครคนละคนละบัญชีอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ คุณหลอกเขาไม่ได้นะครับ เว็บฉลาด เขาจะกำเขาจะอะไรเขาจะนำหน้าเราเป็นหนึ่งเก้าเสมอครับพวกเว็บพนันออนไลน์จริงๆทางที่ดีอ่ะอย่าเล่นเลยดีกว่า ปัจจัยหลักเลยนะหัวข้อนี้ที่ผมจะมาพูดคือทำไม เรายังตกเป็นเหยื่อของเว็บการพนันออนไลน์อยู่เนี่ยก็คือเงินนั่นเองครับ เงินอย่างเดียวเลยครับที่เขามาล่อเราอ่ะ คือหลักง่ายๆเลยอย่างที่ผมบอกไปก่อนต้นคลิปอะ ต้นไลฟ์เนี่ย ก็คือ เขาจะเอาเงินน้อยอ่ะ อ่า เขาจะเอาเงินเงินเยอะเขาอ่ะ เงินเยอะในอากาศเขามาล่อเงินจริงที่เป็นเงินน้อยเรา เราก็อยากได้ เจอเยอะครับ คนที่อยู่เกาหลงเกาหลีนี่จะโดนเยอะ เหมือนว่าว่ารับจ้างปั่นอ่ะเยอะมากเลยนะครับ ก็ฝากให้คุณคิดนะครับ ฝากให้คุณคิดนะครับ เราจะไม่ได้ไลฟ์อะไรยาวนะครับ เพราะว่าอยากให้พวกคุณเลิกกันนะครับ อย่าเข้าไปเล่นเลยนะครับ รู้ว่าอยากได้เงิน ผมก็อยากได้เงิน แต่ผมก็ยังไม่อยากเล่นเลย เพราะว่าเวลามันเสียไปแล้วอ่ะ เงินเรามีสมมุตินะครับ เงินเรามีในบัญชีอ่ะ แค่ หนึ่งพัน บาท คุณเล่นไปแล้ว วันนี้เสียไปแล้วห้าร้อย จริงๆอ่ะคุณเก็บเงินไว้ หนึ่งพัน อ่ะ คุณใช้วันละร้อย คุณได้อยู่ได้สิบวัน คราวนี้จากคุณได้ใช้ได้สิบวัน คุณเหลือห้า ห้าวันแล้ว แล้วคุณจะหาไหนมาทดแทนนะ คุณก็ต้องเอาห้าร้อยเนี่ย ไปกู้คืนมา หมดเลยครับคราวนี้ และอย่างนะ ที่คุณไปรับยอดโบนัสอะ ที่คุณติด turn อะ คุณสอบถามแอดมินไปเลยนะครับ ว่าเขาคิด อ่า คูณ turn ยังไงนะครับ เล่นได้เล่นเสีย แล้วก็ยอด turn ค้างยังไง คราวนี้เขาบอกให้คุณโอนแล้ว ถ้าคุณโอน แล้วเขาเรียกอะไร คุณโอน แล้วคุณมาปรึกษาแบบพวกทางเพจอย่างเงี้ย แล้วเขาแนะนำมาว่าไม่ต้องโอนหรอก มี มีผลจะไม่ได้ ใช่ไหม พอคุณไม่โอน คุณเล่นยอด turn ให้ครบ เชื่อผมสิ ว่าคุณเล่นแล้วอ่ะ คุณจะเล่นไม่ครบยอด turn หรอก คุณจะเสีย เพราะว่าเขาอ่ะจะล็อกคุณไว้แล้วแหละ คุณไม่สามารถที่จะเล่นเล่นถอนได้หรอก เชื่อผมสิครับ โอเคครับ ฝากไว้คิดแค่นี้นะครับ ว่าทำไมเราถึงยังตกเป็นเหยื่อนะครับ ให้กับพวก เว็บการพนันออนไลน์เนาะ หนึ่งเลยละรูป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 เกมมันจะสนุกสนานเลยละครับ แต่ว่าหลักๆเลยครับ ก็คือว่าเล่นได้แล้วมันถอนไม่ได้เนี่ยคือมันยังเป็นปัญหาอยู่อีกเยอะเลยครับ ไอ้เรื่องกลโกงทริคเล็กๆน้อยๆมันมันมีอยู่แล้วครับ มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าคนเล่นได้เขาก็จะมองข้ามผ่านไป โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมรายนี้นะครับ